ครับผมมา วันนี้ มาทำไอ้ หลอดไฟนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ นี่ฮะ หลอดไฟ150วัตต์ หลอดนี้มันขาดนะครับ ผมจะทำให้ หลอดขาดอันนี้จะใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะเรามาดูกัน ก่อนอื่นนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็มันก็ติดกาวไว้นะฮะเราก็บีบนะครับ บีบไป บีบ พอบีบแล้วมันหลุดออกมาแล้วนะฮะก็ เนี่ยฮะหมุนอย่างนี้ อันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ ผมทำไปแล้วก็คือ มันจะไหม้ในจุดนี้นะฮะนี่ ก็คือ เนี่ยฮะ อันนี้ก็ขูดออกนะฮะ ขูดหลอดไฟนี้อันนี้ก็เริ่มดำๆนะฮะเดี๋ยวมันก็ขาด วิธีทำง่ายๆนะฮะขูดขูดขูดแล้วก็มาเชื่อม นะฮะหัวแรงเชื่อมเลย ตอนนี้เชื่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะติดหรือเปล่า นี่ครับ หลอดนี้มาใส่ มันจะติดไหมลองมาดูกันนะฮะ ใส่ได้แล้ว ติดแล้วนะครับผมหลอดนี้ นะฮะ นะครับติดแล้วนะครับ นะฮะ เราลองดูปิดไฟ จะไกลหน่อยนะฮะติดแล้วครับ นะ ติดเรียบร้อยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มีความรู้ เป็นความรู้ ให้ทุกท่านนะครับจะได้ไม่เก็บ หลอดไฟที่ ขาดแล้วนะครับมาทำให้เป็น ติดไฟได้เหมือนเดิมนะครับผมเป็นความรู้ อย่างหนึ่งก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมและคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะ ทำให้ทุกท่านดูใหม่นะฮะว่าทำแบบไหนอีกนะครับขอบคุณครับ